สวัสดีครับคิงนะครับผมก็สราวุธ Songlieam นะครับ วันนี้ มีโอกาสได้ทำคลิป ส่งร่วมโครงการ Online Radio Dj Search นะครับ by Virgin Hit นะฮะคลื่นที่ผมมองอยู่ตอนนี้ก็คือคลื่น Rock on Radio นะครับ ตัวผมเองเป็นคนเล่นดนตรีอยู่แล้วนะฮะก็นี่อุปกรณ์ที่เล่นกีตาร์ ก็มีไอดอลเป็นชาวร็อกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นพี่แมวเจียศักดิ์ คือคนที่แบบเป็นแรงบันดาลใจที่ผลักดันให้ผมเล่นกีตาร์ขึ้นมานะฮะ แมวเจียศักดิ์ปานพุ่มแล้วก็ พวกพี่บอดี้สแลมพวกพี่ AB Normal อะไรเงี้ยครับสมัยนั้นผมก็ยังเด็กๆอยู่หัดเล่นกีตาร์นะฮะ ส่วนเพลงที่ผมจะเลือกมาเปิดในคลื่นนี้นะครับก็ หลายๆคนอาจไม่เคยได้ยินเดี๋ยวผมจะได้ฟังแล้วกันนะครับลองฟังดูนะฮะ กลับมาหา เธอทำไม มา หาเธอทำไม ที่จริงก็เกรงใจ ก็รู้มันดูไม่ดี อยากจะมา หาเธอทำไม มาแล้วได้ไรคนเขาเปลี่ยนไป กลับมาหาทำไมให้เปลี่ยน ยิ่งกว่าเดิม ยังไงก็ฝาก กดไลค์เขาด้วยนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณครับ